Motion นี่เห็นนะไฟสีฟ้ากระพริบเปิดใช้รุ่นใหม่ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้เป็นแบบ N นะครับผมมาแล้วเราก็จะเป็นสาย แอล หนึ่ง แอล สอง แล้วก็ detect หรือว่าตั้งอะไรได้เยอะมากๆ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Mi More ฉากหลังอาจจะแปลกตาไปนิดหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนตัวสวิตช์ไฟทั่วไปให้เป็น smart switch ก็คือตอนนี้หลอดไฟข้างบนห้องเก็บของเรามีโคตรเยอะเลยนะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดโหถ้ามาเปลี่ยนแต่ละหลอดนี่ก็หลายตังค์อยู่เนาะแต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ก็จะเป็นของ Aqara นั่นเองจะเป็น Smart Switch คือเรามีตั้งแต่รุ่นเก่าตั้งแต่เวอร์ชัน China Mainland แล้วอะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นของ Global รุ่นใหม่นั่นเอง เฮ้ยทำไมมันต่างกันจัง ก็ตัวเนี้ยมันจะเล็กกว่าก็จะเป็นรุ่น ที วัน เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นใหม่สุดเนี่ยจะเป็นกล่องสีเหลืองๆใช่ไหมแต่ว่ามันฟังก์ชันเนี่ยก็เหมือนกัน แล้วก็ใช้รุ่นไหนก็ได้ เพราะว่ามันเชื่อมต่อผ่าน Zigbee เนาะไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ซึ่ง Zigbee เนี่ยมันไม่ได้แยกตัวเซิร์ฟเวอร์อยู่แล้ว
Okay.
ข้อดีก็คือตัวรุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีโคตรเยอะเลยนะครับผมฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปเข้าช่องสวิตช์มันอาจจะลำบากนิดหน่อย ก็นี่มีทั้ง แอล หนึ่ง แอล สอง เอส หนึ่ง เอส สอง นะครับผมก็คือสามารถคุมได้สองสวิตช์ใช่ไหมตัว แอล หนึ่ง แอล สอง แล้ว เอส หนึ่ง เอส สอง ก็ใช้ทั่วไปได้เลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกพัดลมเป็นพวกอะไรต่างๆเนี่ยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยากจะกดเปิดปิดผ่านตัว Smart Switch เนาะน่าจะมองเห็นกันอยู่เนาะจะเป็นในส่วนของรุ่นเก่านั่นเอง ยังหาซื้อได้อยู่นะ
Okay.
แต่จะใช้รุ่นใหม่ก็ได้ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะได้เป็นแบบลง global หรือว่าอยากจะได้ที่มันอันเล็กเข้าช่องง่ายๆ แต่เขาจะมีมาอย่างละหนึ่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัวอ๋อโอเคมี S สอง ตัวเนาะแต่ว่ามี L โหลดแค่อันเดียว ซึ่งใช้ตัวสวิตช์เนี่ยปกติก็ สอง อันเพียงพออยู่แล้ว ก็ทั่วไปอยู่แล้วเนาะสาย L สายที่มีไฟแล้วก็สาย neutral แต่ปกติแล้วตัวสวิตช์หรือว่าช่องต่างๆเนี่ยไม่ค่อยมีสาย neutral ใช่ไหมเดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็
Okay.
เอส ศูนย์ กับ เอส หนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นสวิตช์ที่เข้าหลอดไฟนั่นเองเนาะแล้วก็ตัว L ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปใส่โหลดใส่พัดลมเอาไว้กดเปิดปิดผ่าน smart home ก็ทำได้เหมือนกันอ่ะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากจะดูจัดเต็มก็จะเป็นแผนผังวงจรไฟฟ้าประมาณนี้เลยนะครับผมไม่แน่ใจน่าจะมองเห็นกันอยู่เนาะโอเคมาดูในส่วนของตัวสวิตช์ที่เราจะเปลี่ยนกันหน่อย ก็จะเป็นสวิตช์ตรงนี้เลยนะครับผมที่ใช้เปิดปิดไฟในส่วนของห้องเก็บของของเรานั่นเอง คือมันมีสองสวิตช์อะมีข้างนอกอันนึงแล้วก็ข้างในเนี่ยคุมตั้งแปดหลอด แล้วก็มันไม่มีสาย neutral ใช่ไหมเราก็เลยนี่ไปดึงมาจากข้างบนนั่นเองนี่โดนได้สาย neutral ไม่เป็นไร ต้องดูก่อนนะ โอเค แล้วก็ตัวนี้เดี๋ยวเราจะมาใส่เป็นตัว smart switch แล้วเราก็จะไม่ใช้สวิตช์แล้วนะ เราจะไม่สามารถมากดเปิดปิดได้แล้ว คือที่จริงอ่ะเราสามารถกดเปิดปิดได้นะครับผม
Okay.
คือตัว smart switch เนี่ยมันมีปุ่มถ้าเกิดว่าอยากจะนี่กดเปิดปิดอย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน แต่เราเนี่ยขี้เกียจ เราจะกดผ่านในแอปที่จริงไม่ได้กดหรอก เราก็จะใช้พวก motion sensor ให้มันปิดเปิดนั่นเอง นี่ตะกี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ตัวนี้ใช่ไหมสาย N ที่เราดึงออกมา แล้วก็สาย L ที่มีไฟมายังบ้าน แล้วก็ เอส หนึ่ง กับ เอส สอง เอส ศูนย์ กับ เอส หนึ่ง เนี่ยก็ไปยังสวิตช์ทั่วไปนั่นเอง แต่เราจะมาใช้เวอร์ชั่นเก่านะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ไอตัวเนี้ยเขาต่อมาให้อยู่แล้วนะ ไม่ต้องไปยุ่งอะไรกับมัน แล้วก็สาย N ที่เราดึงออกมาเนาะ แล้วก็ in ก็คือตัว L ที่มีไฟนั่นเอง แล้วก็ตัว แอล หนึ่ง กับ แอล สอง ก็จะเป็นสวิตช์ที่ไปยังหลอดไฟนั่นเอง มาเริ่มลุยกันหน่อยดีกว่า นี่ชอบมากเลยสว่านของเสี่ยวมี่เนี่ย คือ เฮ้ยแบตเริ่มอ่อนแล้ว วิธีการ test ก็ต้องมีไขควงวัดไฟก่อนเนาะอันนี้ง่ายๆเลยนะครับผมให้เราปิดไฟไปทั้งหมดก่อนโอเคแล้วก็ยังมาดูต่อนะว่าตัวไหนเนี่ยไฟขึ้นนี่เลยมีอยู่สองอันสองอันนี้มีไฟใช่ไหมนี่แล้วอันเนี้ยมันเชื่อมมาไปยังอันซ้ายแล้วแหล่งกำเนิดมันคือตัวนี้ก็แปลว่าตัวเนี้ยเป็นสาย L นั่นเองสายที่มีไฟส่วนตัวนี้สายไปยังโหลดนะครับผมไม่มีไฟนี่ไม่มีไฟมันจะมีไฟก็ต่อเมื่อเราเปิดสวิตช์หรือว่าเปิดหลอดไฟเนาะเนี่ยไฟมันก็จะเชื่อมสะพานเข้าไปยังหลอดนั่นเองเนาะโอเคอันนี้ก็จะเป็น L อันนี้ก็จะเป็น แอล หนึ่ง แอล สอง นะหรือว่าจะเป็น เอส ศูนย์ เอส หนึ่ง แล้วแต่เพื่อนใช้เวอร์ชันไหนโอเคส่วนตัวนี้ก็เป็นสายที่มีไฟส่วนสาย N เนี่ยก็จะเป็นสายนี้สายที่โยงมานั่นเองเนาะแนะนำให้ปิดเบรกเกอร์หรือว่าตัดคัทเอาท์ก่อนนะแล้วค่อยมาทำนะครับผมนี่เราก็ได้สวิตช์ไฟที่อยู่ในห้องแล้วแล้วก็นอกห้องส่วนตัวนี้ก็จะเป็นไฟที่มีความแรงนะนี่มาก่อนเลยสาย
Okay.
N แล้วก็จะเป็นสาย แอล หนึ่ง แอล สอง อันนี้ก็ แอล หนึ่ง เรียบร้อยเสร็จแล้วก็จะได้มาหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับอ่าสาย L ก็จะเป็นสาย in เนาะแล้วก็ แอล หนึ่ง แอล สอง แล้วก็มีสาย N มาจากตัวปลั๊กโอเคแล้วก็เปิดปิดแบบ manual ก็กดปุ่มนี้ได้เลยปึ๊บอ่ะโอเคถ้าเกิดกดปุ่มเนี้ยมันจะเปิดปิดทั้งคู่เลยนะมันจะเป็นแบบสองสวิตช์แก๊กๆเลยถ้าเกิดอยากจะ manual แบบทีละอันก็ไปคุมผ่านในแอปหรือว่าตั้ง automation ก็ได้ของเราเนี่ยตั้งไว้เรียบร้อยถ้าเกิดว่าตัวเนี้ยมันเจอการเคลื่อนไหวนี่ไงไฟสีฟ้ากระพริบก็จะทำการเปิดไฟตัวนี้ขึ้นมานะครับอ่าเดี๋ยวลองปิดให้ดูก่อนโอเคแล้วเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกถ้าเกิดว่าเจอการเคลื่อนไหวปุ๊บมันก็จะเปิดเนี่ยไฟทั้งหมดแปดดวงโคตรเยอะเลยเปลี่ยนไม่ไหวนะผมเยอะจัดอ่ะลองดูแล้วก็ motion นี่เห็นนะไฟสีฟ้ากระพริบเปิดขึ้นมาเรียบร้อยเมื่อกี้น่าจะเห็นแสงสว่างอยู่เนาะโอเคแล้วตัวนี้มันก็จะเป็นตัวสัญญาณซิกบีที่มันส่งผ่านไปเนาะบางทีเนี่ยมันอยู่ในกล่อง control ยากอะมันก็เลยนี่เอาแบบส่งสัญญาณง่ายๆเนาะแล้วก็อย่างสุดท้ายนี่เขาจะมีสติกเกอร์มาให้นะครับผมเพื่อนก็แปะไปได้เลยเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวจะต้องหาหัวน็อตที่สั้นกว่านี้ <laughs> ยาวจัดแล้วก็อันนี้เดี๋ยวหาท่อเนาะนี่ใส่แล้วก็เลิงโอ้โหอย่างเฟี้ยวเลยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของ Apple Home Kit นี่ก็กดเปิดปิดได้ง่ายๆเลยนะกดปิดแล้วก็เปิดโอเครวมถึงอีกสวิตช์หนึ่งด้วยแต่มันอยู่นอกบ้านจะได้ยินเสียงสองอันเนาะอ่าก็จะเป็นแก๊กๆหรือว่าจะสั่งทีเดียวให้มันเปิดปิดสองอันก็ได้อันแรกนี่มันก็จะเป็นกรึกอ่าโอเคเรียบร้อยแต่ของเราเนี่ยไม่ได้กดเปิดปิดหรือไม่ได้มากด manual หรอกมันจะมีที่เราโชว์ไปอะเนาะจะเป็นตัว motion sensor อยู่นี่ motion detect อ่าถ้าเกิดว่า motion detect เนี่ยก็ให้มันเปิดอัตโนมัติตอนนี้ก็ trigger อยู่นะครับผมตัวนี้เลยแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวเดินเข้ามาใกล้ๆหน่อย detect โอเคก็เรียบร้อย trigger อ่ะอันตัวเนี้ยมันจะเป็น presence sensor เนาะแล้วอีกตัวหนึ่งจะเป็น พี ไอ อาร์ sensor ธรรมดาใช้แค่ตัว presence sensor ส่วนตัวนี้เมื่อก่อนใช้แต่อันนี้เดี๋ยวเอาไปห้องอื่นคือตัวเนี้ยมันจะมาก่อนตัว presence sensor นะจะเป็นตัว พี ไอ อาร์ sensor ตั้งแต่ยุคที่มัน ใส่เพดานแล้วอะแต่ว่ามันจะแม่นยำมากๆเลยนะครับผมสำหรับตัว Aqara อันนี้ แล้วก็ detect หรือว่าตั้งอะไรได้เยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นกี่นาทีให้มันออฟไลน์กี่นาทีให้มัน inactive หรือว่าระยะเท่าไหร่ให้มันตรวจจับ หรือว่ากำลังตรวจจับกำลังไปอะไรอย่างเงี้ยทำได้เยอะมากๆโอเคและนี่จะเป็นตัว Aqara Switch Module ถ้าเกิดว่าใครจะเอาตัว ที วัน ไปติดก็ได้ง่ายๆเลย ส่วนของเราก็จะเป็นตัวเก่าเวอร์ชัน China Mainland เนาะนี่ใช้งานได้ไม่มีปัญหา ในส่วนของลิงก์สินค้าแล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งไว้ใต้คลิปตรงคำบรรยายเลยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่กดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าเกิดไม่อยากพลาดต่อเติม smart home หรือว่าทัวร์ smart home ต่างๆเนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้เลยวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย